โคมไฟโซลาร์เซลล์ เป็นแบบ UFO นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ แบบ UFO นะครับ ก็จะมี อันนี้เป็นชุดควบคุมนะครับ อันนี้เป็น ตัว RF รับสัญญาณจากรีโมทนะครับ อันนี้เป็นปุ่มปิดเปิด ลักษณะทั่วไปก็จะเป็น ประมาณนี้ แบบนี้เลย ด้านบน จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ นี่แสดงสถานะ การชาร์จนะครับ ไฟก็จะกระพริบ เป็นจังหวะจังหวะนะครับ แสดงสถานะการชาร์จ นะครับ เท่าที่ผมเช็คเบื้องต้นนะครับ โคมไฟอันนี้ น่าจะเป็นที่แบตเตอรี่เสีย เดี๋ยวจะพามาซ่อมนะครับ ก่อนอื่นก็มาแกะกันก่อนเลย แกะก็จะมีน็อตอยู่ นะครับ จะมีน็อตอยู่ตามจุดเนี่ย 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวนะครับ 4 ตัว แล้วก็ 5 ตัว อันนี้ผมได้แกะไว้แล้วนะครับ ผมแกะแล้ว พอแกะน็อตทั้ง 5 ตัวออก ก็ให้หาไขควงแบนครับ หรือไขควง วัดไฟนะครับ ค่อยๆแงะ แงะอย่างนี้ครับ ระวังแตกด้วยนะครับ แงะแล้วก็ค่อยๆเลาะ วนไปเงี้ยครับ เลาะไป ด้านในของเขาก็จะ เป็นลักษณะ แบบนี้ นะครับ ไอตัวเนี้ยชุดโซลาร์เซลล์ครับผม เช็คนะครับ เรียบร้อยแล้ว คือมี ชาร์จนะครับ ไฟชาร์จเข้าปกตินะครับ จะเห็นไหมสีแดงๆ เห็นไหมครับ กระพริบอะครับที่มือผมชี้เนี่ย คือระบบชาร์จปกติแล้ว ต่อไปแล้วก็จะ มาไล่เช็คพวกหลอดนะครับ หลอดพวกนี้ หลอด ต่างๆที่อยู่รอบโคมไฟเนี่ย ว่ามันขาดไหม กับแบตเตอรี่ คือนี้ แล้วก็ชุด control โดยใช้แหล่งจ่ายนะครับ อันตัวนี้ ใช้ไฟ อยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์ DC นะครับ ใช้แหล่งจ่ายตัวนี้ ประมาณ 5 โวลต์ 5 โวลต์ DC นะครับ ใช้แหล่งจ่ายตัวนี้ซ่อม เราจะใช้แหล่งจ่าย test เพื่อทดลองชุดควบคุม ทดลองระบบชาร์จ แล้วก็ test หลอดไฟ หลอดไฟทั้งหมด ที่อยู่เนี่ย มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชุดเนี่ย ว่ามีชุดไหนขาดหรือไม่ติดไหมนะครับ โดยใช้ power supply ตัวนี้ test แทนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แทนแผงตัวนี้เพราะว่าถ้าใช้แผงนี้ทดลองสายมันจะตึงนะครับ ค่อนข้างจะลำบาก เดี๋ยวผมจะถอดบัดกรี เอาสายสองเส้นนี้ออกก่อน ถอดและจำด้วยนะครับว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบเวลาใส่คืน หรือประกอบคืน จะได้ไม่งง เดี๋ยวผมขอถอดแป๊บนึง เดี๋ยวเสียบหัวแรงก่อนนะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน เสียบหัวแรงให้หัวแรงร้อนแป๊บ อ้าว ระหว่างรอหัวแรงร้อนนะครับ ก่อนที่จะถอดแผงโซลาร์เซลล์นี้ออกนะครับ ผมจะอธิบายหลักการทำงานเบื้องต้น ของโคมไฟโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับ หรือแทบทุกแบบนะครับ หลักการทำงานก็จะเป็นเหมือนกัน ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์รับพลังงานจากแสงนะครับ เป็นแรงดัน รับพลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นแรงดัน เป็นแรงดันมากี่โวลต์ก็แล้วแต่ผู้ผลิตเขาออกแบบ แผงว่าให้รับแรงดันได้สูงสุดที่กี่โวลต์ ต่ำสุดที่กี่โวลต์นะครับ ชาร์จเป็นแผงเก็บแรงดันจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แผงนี้เข้ามาที่บอร์ดควบคุมชุดนี้เนี่ยมีบอร์ดควบคุมชุดนี้อยู่นะครับ บอร์ดควบคุมชุดนี้เนี่ยครับ ที่เห็นเป็นกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย บอร์ดควบคุมชุดนี้ก็จะทำการนะครับ สั่งคำสั่ง มีคำสั่งนะครับ ผ่านอุปกรณ์ในบอร์ดเนี่ยเพื่อไปชาร์จ ตอนกลางวันก็ให้พลังงานจากแสงโซลาร์เซลล์เนี่ยผ่านวงจรเพื่อไปชาร์จแบตเตอรี่ เพื่อเก็บพลังงานไว้ ตอนกลางคืน ก็จะให้มีพลังงานจากแบตเตอรี่เนี่ยจะทำให้หลอดไฟนี่ หลอดไฟพวกหมดนะครับติด หรือเราใช้รีโมทปิดเปิดนะครับหรือเรากด ปุ่มปิดเปิดนี่ก็จะทำให้หลอดไฟติด โดยรับพลังงานแสงแดดจากแสงอาทิตย์ ผ่านแผงโซลาร์เซลล์ ผ่านวงจรนะครับ วงจรควบคุมชุดนี้ แล้วก็ไปชาร์จไว้ที่แบตเตอรี่ พอแบตเตอรี่เต็ม วงจรนี้ก็จะแจ้งให้ หยุดการชาร์จนะครับ แล้วก็มี การทำงานก็คือ ถ้าแสงแดดมาก็จะชาร์จเก็บประจุไว้ ผ่านวงจรไปชาร์จไว้เก็บไว้ที่แบตเตอรี่ พอแบตเตอรี่รับรู้ว่านะกลางคืนนะครับไม่มีแสง ส่องสว่างไม่มีแสง มา ทำให้โซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยชาร์จนะครับ หลอดไฟก็จะติด นะครับกลางคืน เดี๋ยว ต่อจากนี้ไปผมจะทำการ test ให้ดูนะครับว่า ทดลองหลอด พวกนี้ ยังไงนะครับแล้วก็ ตรวจซ่อม แผง วงจรเช็ควงจรว่ามีหลักการทำงานยังไง นะครับโดยใช้แหล่งจ่าย DC ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ใช้แหล่งจ่ายตัว DC ตัวนี้ใช้ไฟอยู่ที่5โวลต์ มาทดลองแทนนะครับเดี๋ยวหัวแรงร้อนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการปลดสาย2เส้นนี้ออกนะครับ ถ้าตอนทำก็ถ่ายรูปนะครับหรือว่าจำไว้ด้วยว่าอันไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับหรือใช้มิเตอร์วัดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมถอด ออกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวสายมันขาด ปลดออกแล้ว มันจะได้ง่ายนะครับ ง่ายต่อการตรวจซ่อม เดี๋ยวผมได้ปลดแล้ว ฝั่งนี้เป็นบวก ฝั่งนี้เป็นลบ ผมปลดออกแล้วนะครับแล้วก็เอาวางไว้เลย นะครับมาต่ออันนี้ก็คือ ขั้วจาก โซลาร์เซลล์ แดงเป็นบวก ดำคือลบ เดี๋ยวจะถอดบอร์ด control ออกมานะครับชุดควบคุมคือตัวนี้ ชุดนี้ บอร์ดควบคุม บอร์ดควบคุมตัวนี้ถอดได้มีน็อตอยู่2ตัว มีน็อตอยู่ 2 ตัวนะครับ หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกันหมดครับ แบบบอร์ดควบคุม ก็จะมีสวิตช์ตรงนี้ปิดเปิดนะครับ IC ตัวนี้เป็นตัวคำสั่ง สั่งให้ทำงาน สั่งให้ชาร์จเต็มและตัด โดยอุปกรณ์พวกนี้เป็น อาจจะเป็น MOSFET หรือ TRIAC พวกนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดต่อวงจร สั่งให้ติดให้เปิดตามเวลานะครับ แล้วนี่ที่หัวใจหลักสำคัญที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เนี่ยแบตตัวนี้ เท่าที่ผมเช็คคือเสียแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการทดลองโดยใช้ power supply แทนลำดับขั้นที่ 1 ก่อนนะครับ ใช้ power supply แทนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สายที่ปลดจากแผงโซลาร์เซลล์บวกลบนะครับ ใช้ power supply นี่ครับ ดำเป็นบวกนะครับ แหล่งจ่ายตรงนู้น ไฟอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ คีบดำคีบลบ แดงคีบบวกนะครับ สังเกตจะมีกระแสนะครับ ที่ supply จะมีกระแสแล้วครับ นี่คือการชาร์จ มีการชาร์จนะครับ แสดงว่าวงจรเนี่ยทำงานปกติ มีแรงดันชาร์จเข้ามานะครับ โดยมี LED สีแดงนะครับ กระพริบเป็นจังหวะ จังหวะ เนี่ย เห็นไหมครับ ระบบชาร์จในแผงควบคุมวันนี้กับระบบชาร์จแสดงว่าไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปเราก็เช็คที่ขั้วแบตนะครับ ว่ามีแรงดันไฟไหมนะครับ ขั้วแบตนี้บวกลบนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ขั้วแบตนี้ตั้งแรงดันมิเตอร์ ตั้งมิเตอร์ไปที่โวลต์ DC นะครับ วัดแรงดัน ตั้งมิเตอร์ไปที่โวลต์ DC นะครับ วัดแรงดัน นำมิเตอร์สายแดงวัดที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ แบตคือฝั่งนี้นะครับ สีแดง ฝั่งอีกด้านก็จับที่ขั้วลบนะครับ วัดดูว่ามีแรงดันไฟไหมครับ จะสังเกตเห็นว่ามีแรงดัน 3.39 3 โวลต์กว่าๆ มาชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะครับ มีแรงดันมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โดยเราใช้ แหล่งจ่าย ที่ประมาณ 5 โวลต์แทนแผงโซลาร์เซลล์ จะได้สะดวกนะครับต่อการซ่อมของเรานะครับ ในบวกของโซลาร์เซลล์ลบของโซลาร์เซลล์นะครับ ปกติเรา test แล้วปกตินะครับ เรา test แล้วปกติ ไฟก็มีมาชาร์จที่มาที่แบตเตอรี่นะครับ มาที่แบตเตอรี่ ต่อไปจะทำการปลด ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ในเมื่อ ไฟมีมาชาร์จแล้ว แต่แบตเตอรี่จะเก็บไฟไหม นะครับ แต่ผมเช็คเบื้องต้นแล้วตัวนี้เสียนะครับ แบตเตอรี่ 3 ก้อนนี้ เขาจะต่อเป็นแบบ ขนานกันนะครับ ต่อขนานแบบนี้ก็คือฝั่งนี้เป็นบวก จะต่อถึงกันหมดทั้ง 3 ก้อน ฝั่งนี้เป็นลบก็เหมือนกันจะต่อถึงกันทั้งหมด 3 ก้อนนะครับ ต่อแบบนี้ แรงดันที่ได้ออกมาก็คือจะ เท่าเดิมนะครับ ก็คือ 3.6 โวลต์ แต่จะได้ค่ากระแสเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ อธิบายก่อนนะครับ เป็นต่อแบบนี้ 3 ก้อน ขนานกันได้แรงดันเท่าเดิม นะครับ ต่อแบบนี้ ลักษณะการต่อผมก็จะมีแบตเตอรี่ใหม่ให้ดูนะครับตัวนี้ เนี่ยขนานกันนะครับ บวกทั้ง 3 ก้อนเนี่ยครับถึงกันนะครับ อันนี้ลบด้านหนึ่งนะครับ นี่วัดก้อนใหม่ให้ดูก็ได้นะครับ พอดีผมแพ็คไว้แล้วครับก้อนนี้ วัดก้อนใหม่ให้ดูก็ได้นะครับ ฝั่งนี้เป็นลบนะครับ สังเกตที่เข็มมิเตอร์นะครับ เห็นไหม จะมีไฟอยู่ประมาณ 3.94 โวลต์นะครับ ก้อนนี้เป็นก้อนดีนะครับ วัดให้ดูดูที่มิเตอร์ มีไฟนะครับ ก้อนดี หลังจากนั้นนะครับ เราปิด supply ก่อนก็ได้ เราก็ปลดนะครับ ปลดนะครับ อันนี้ผมจะ ตัดเลยก็ได้นะครับ จะได้บัตรกีนั่นแทนผมตัดเลยก็ได้ นะครับก้อนเก่าตัดออกแล้วนะครับ พอเราออกตัดออกนะครับ เราเช็คที่ ตัวโคมเลยก็ได้นะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ที่มาหา ที่ก้อนแบตเตอรี่เมื่อกี้นะครับ ขอปอกแป๊บนึงนะครับ จะมี 2 เส้นนี้ แดงเป็นบวกนะครับเนี่ยบวก ดำเป็นลบ เปิด power supply ครับ จะสังเกตตะกี้เมื่อเราวัดตอนวัดคอมแบตนะครับ ในวงจรจะมีไฟออกนะครับ วัดแบบนั้นไม่สามารถบอกได้ว่าแบตเสียนะครับ ต้องลอยแบตหรือถอดแบตออกอย่างนี้นะครับ ถอดออกมาข้างนอกแล้ววัดต่างหากเลยนะครับ อันนี้ไม่มีแบตแล้วนะครับ ดูการชาร์จนะปกตินะครับ โดยผมใช้ไฟจากแหล่งจ่ายมาแทนแผงโซลาร์เซลล์นะครับวัดเลยครับ วัดแรงดันตั้งมิเตอร์ไปที่โวลต์ DC นะครับบวกจับบวกนะครับ ที่มาหาแบตเตอรี่ตะกี้นะครับวัดสังเกตที่เข็มมิเตอร์นะครับ มีไฟนะครับ เห็นไหมมีไฟนะครับ 3.2 3.4 โวลต์ประมาณนี้นะครับ โวลต์ DC นะครับสรุปว่ามีไฟเดี๋ยวปิดก่อนนะครับแล้วมาวัดแบตเตอรี่แล้วครับทีนี้ แบตเตอรี่ก้อนเก่าที่ผมถอดออกมาตะกี้นะครับ ฟังกันยาวเลยนะครับ วันนี้ไม่ตัดต่อคลิปเลยวัดอันนี้เป็นบวกนะครับ ฝั่งนี้บวก ดูที่มิเตอร์นะครับ มีไฟไหมมีไฟไหมครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวตั้งมิเตอร์ก่อนจะได้มองเห็นชัดๆ แสงนะผมวัดนะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ อันนี้ลบนะครับ ไม่มีไฟเลยนะครับ ตอนที่เราเปิดวงจรวัดในวงจรจะมีไฟไฟก็คือมาจากชุดชาร์จนั่นเองนะครับ สรุปก็คือตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ปกติ วงจรควบคุมปกตินะครับ เหลือแต่แบตเตอรี่เท่านั้นนะครับที่ไม่มีไฟนะครับ ต่อไป เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับแหล่งจ่ายจากแบตเตอรี่นะครับแหล่งจ่ายจาก power supply นะครับ ขออภัย ตะกี้เราใช้แทนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ให้แผงโซลาร์เซลล์ให้ออกนะครับ เราจะใช้แผนใช้ตัว power supply นะครับเนี่ยอาจจะใช้อยู่ที่ประมาณ3 โวลต์ก็ได้ 3-4 โวลต์นะครับ 3 โวลต์นะครับ ไม่ต้องเยอะถึง 5 โวลต์ครับ 3 โวลต์นะครับ เอามาแทนนะครับ เอามาแทนแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้ก็คือ 3.6 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเอาแรงจ่ายนะครับ จาก power supply เนี่ยเดี๋ยวมิเตอร์วัดดูก็ได้นะ power supply อาจจะเห็นไม่ชัด ผมใช้มิเตอร์ DC วัดนะครับ วัดแรงจ่ายก่อนบวก อันนี้มาจากแรงจ่ายนะครับ ปากคีบลบมีไฟอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ 3.4 โวลต์นะครับ ก็ใกล้เคียง หลังจากนั้นเราก็เอามาคีบแทนแบตนะครับ บวกแบตนะครับ บวกที่มายังแบตนะครับ ลบนะครับ ถ้าผมขีดไปนะครับ ถ้าหลอดไฟทั้งหมดเนี่ยปกติ หลอดไฟมันจะติดเลยนะครับ นี่ น่าจะติดแล้วครับเนี่ย คือเราสลับจาก เราเอาแหล่งจ่ายแทนแผงโซลาร์เซลล์ไปแล้ว ทีนี้เราเอาแหล่งจ่ายนะครับมาแทนแบตเตอรี่นะครับ ตำแหน่งของแบตเตอรี่นะครับ แยกกันออกเข้าใจนะครับเนี่ยแทนแบตเตอรี่ก้อนนี้ หลอดไฟก็เราจะมาดูเช็คหลอดไฟนะครับ ว่าติดทุกดวงไหม นะครับ ติดทุกดวงไหมนะครับ เท่าที่มอง เท่าที่ดูด้วยตาเปล่านะครับ น่าจะติดหมดทุกดวงนะครับ ติดทุกดวงครับ ติดทุกดวงนะครับ ปิดก่อน ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่า หลอดไฟของเราทุกดวงนะครับ ทุกช่องทั้งหมด 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 9 แผง 9 ชุดเนี่ยติดหมดปกติไม่มีหลอดไหนขาดหรือเสียหายนะครับ แล้วตะกี้เราก็ลองแผงวงจรแล้วนะครับว่า มีไฟมาชาร์จ ส่งแรงดันมาชาร์จที่แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว มีแต่แบตเตอรี่นี่ครับเสียนะครับ ไปนะครับ ถ้าเราได้ทำการตรวจเช็คอย่างนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลืออย่างเดียวที่เราจะเปลี่ยนก็คือ แบตเตอรี่ นะครับ ส่วนใหญ่แบตเตอรี่ จะเสียเกิดจากอายุการใช้งานนะครับ แบตเตอรี่จะเสียไว หรือใช้นานไม่นานขึ้นอยู่กับ คุณภาพและราคา ของผู้ผลิตให้มานะครับ เราเช็คเรียบร้อยแล้ว เราก็สบายใจ เหลือแต่เอาแบตเตอรี่มาเปลี่ยน เดี๋ยวแบตเตอรี่มาเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ก็จะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยว จะลองเปลี่ยนเลยไหมนะครับ ลองเลยก็ได้ ลองเลยก็ได้นะครับ ลองเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมประกอบ ชุดควบคุมเข้าที่เดิมก่อนนะครับ ชุดควบคุมเข้าที่เดิมก่อน หายไปไหนนะครับ ประกอบ ชุดควบคุมเข้าที่เดิมไปก่อนนะครับ กดแรงจ่ายออกนะครับ เราจะใส่แบตเลย นะครับ เราจะใส่แบตก้อนใหม่เลย ดูยาวไปเลยนะครับ ไม่คลิปนี้ไม่ได้ ตัดต่อเลย ดูยาวไปเลย เดี๋ยวใส่แบตใส่แผงไว้เลยนะครับ ดูยาวให้จบไปเลย ใส่ให้ถูกนะครับเส้นยาว2เส้นเนี่ยคู่แรกนี่จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนอันสั้นนี่จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่2เส้นนี้บวกลบต่อให้ถูกนะครับ เดี๋ยวผมบัดกรีตรงนี้สายถึงไม่เอ่ย หัวแรง เสียบอยู่พอดีต่อเลยครับ บวกลบบวกลบไว้นะครับ มาบวกนะครับบวกฝั่งนี้ เอาให้ถูกขั้วนะ บวกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นลบ ถ้าแบตเตอรี่ดีนะครับเราใส่เข้าไปหลอดก็จะติดเลยนะครับ หลอดน่าจะติดได้นะครับ เราใส่แบตเตอรี่ใหม่เข้าไปนะครับหลอดติดแล้วนะครับ อันนี้ก็เก็บให้เรียบร้อย หลอดจะติดแล้วนะครับ เราปิดสวิตช์ปิดไว้ก่อนก็ได้ ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์ได้นะครับตรงนี้ สวิตช์ on off นะครับ แล้วใส่แผงนะครับ ประกอบแผงเข้าไปเลยก็ได้นะครับ แผงก็ใส่ให้ถูกขั้วนะครับที่สำคัญถูกขั้ว อย่าผิดนะครับ จะค่อนข้างจะลำบากหน่อย นี่นะครับเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงถอดแผงเข้าออกก่อนนะครับ เวลาซ่อมลำบากเดี๋ยวเผื่อ เดี๋ยวผมบัดกรีแป๊บนึงนะครับ บัดกรีแป๊บนึงเอาใส่ไปบวก เอาลบ เห็นไหมครับ ผมก็ได้ต่อ ขั้วเข้าเหมือนเดิมแล้วนะครับบวกลบ เวลาใส่ให้ถูกขั้วนะครับ แล้วก็ประกอบเหมือนเดิมดูนะครับ ได้แล้วนะครับ สังเกตว่าด้านล่างก็จะมีแสดงสถานะชาร์จนะครับ เต็มเพราะว่ามันเป็นแบตใหม่นะครับ แบตก้อนเมื่อกี้เปลี่ยนใหม่เข้าไปนะครับ ทีนี้เราจะเทสหลอกนะครับว่าให้มันสว่างไหมนะครับพลิกขึ้นคว่ำหน้าลงก็นั่นผมว่าน่าจะติดนะ เปิดสวิตช์ด้วย นะครับ คว่ำหน้าลงเนี่ยติดทุกหลอดเลย นะครับติดทุกหลอด สว่างดีด้วย นะครับ ต้องคว่ำหน้าไว้อย่างนี้นะครับ คว่ำหน้าไอโซลาร์เซลล์ลงด้านล่างนี้นะครับ เป็นสถานะหรือหลอกว่าเป็นการมืดนั่นเองนะครับแต่ถ้าหงาย ขึ้นอย่างนี้เขาก็จะดับนะครับ เพราะว่า แผงโซลาร์เซลล์ รับรู้นะครับว่า มีแสงสว่าง หลอดก็จะ ติดนะครับจะดับขออภัย ถ้าเราคว่ำหน้าลงอย่างนี้สถานะของหลอดก็จะรับรู้ว่า มืดนะครับหลอด LED ก็จะติดนะครับ โอเคนะครับ ปิดไว้ก่อน แค่นี้นะครับ สำหรับการตรวจเช็คหลอด LED นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ UFO หรือแบบ นี้ก็มีลักษณะคล้ายกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาแกะและซ่อมตัวนี้ให้ดูนะครับเพราะถ่านแบตเตอรี่จะใช้ไม่เหมือนกัน เหมือนกัน ลักษณะซ่อมเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบ เดี๋ยวมีคลิปอะไร ดีๆเป็นสาระน่าสนใจเดี๋ยวผมจะทำมาใหม่ เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ